Come and fly away with me. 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 Don't you be afraid, everything will change. You and I, jumping off the edge. They say dreamers never die. So come and fly, come and fly, come and fly away with me.
วันนี้นะครับก็เราอยู่ที่คาเฟ่นะครับออนสะพานนะฮะที่จังหวัดชลบุรีก็ใกล้ๆกับสวนสาธารณะนะครับ ตลาด
หลังศาลเหรอเขาเรียกว่าอะไรดีพี่โอ๊ตนี้
ใช่ก็ประมาณหลังศาล นะฮะใกล้เขา
ใกล้เขา
ไม่ใกล้เราเลยนะฮะ
ไม่ใกล้เราอีกแล้ว
ตอนนี้นะครับก็ มี สีใหม่ของเจ้าตัว ZV-1 นะฮะตัวนี้นี่เป็นน้องสีขาวตัวนี้นะครับ ขนฟูอุบอุยปุยปุยอยู่นี่นะฮะนี่
อ่างคุณอุ้ยไม่ใช่พี่โอ๊ต
นะฮะ เดี๋ยววันนี้ก็จะมาเล่นโหมดหลากหลายโหมดนะครับของเจ้าตัวเนี่ยให้ดูกันนะครับว่ามันทำอะไรได้บ้างมันเหมาะกับใครนะฮะ vlog หรือว่าการถ่ายวิดีโออะไรเงี้ยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะว่า ของเขาเนี่ยมีอะไรกันบ้างครับ เอาละครับเดี๋ยวเราจะมาลองเล่นนะครับเจ้าตัว ZV-1 ตัวสีใหม่นะฮะเอาสีขาวตัวนี้นะครับก็นี่นะฮะ ตรงนี้นะครับนี่หน้าจอก็จะเป็นประมาณนี้นะครับก็จะมีบอกเกี่ยวกับ ข้อมูลต่างๆนะครับ
ค่าต่างๆของรูปของเรา
ใช่
ใช่ไหม
อันนี้พอดีตัวนี้ไม่มีการ์ดนะฮะมันก็เลยขึ้น no card นะครับ แล้วก็เดี๋ยวถ้าเรามาลองกดตัวปุ่มที่เป็นโหมดนี้นะฮะ นี่ปุ๊บเราก็จะมีโหมดให้เลือกหลากหลายนี่เป็นโหมด อัตโนมัตินะครับตัวนี้ กำหนดค่ารูรับแสง shutter speed ปรับระดับแสงพาโนรามา
พาโนรามาก็ได้ด้วยใช่ไหม
ใช่แล้วก็นี่เป็นแบบว่าเลือกบรรยากาศก็ได้นะครับเลือกโหมดที่เหมาะสม
คือลูกเล่นเขาเหมาะกับการ
อันนี้เหมือนว่าอันนี้จะเป็นโหมดที่แบบว่าเราตั้งค่าไว้แล้วแล้วก็มาใช้นะครับ MR นี่ อัตรา frame rate ที่สูงขึ้น นะฮะภาพเคลื่อนไหว อัตโนมัตินี่หลาย ๆ อย่างเลยนะครับ ก็เป็นโหมดที่เรียกว่าเหมาะกับ ตั้งแต่คนที่ใช้ไม่เป็นนะฮะก็คือใช้แบบ auto นะฮะก็ไปยันถึงคนที่ชอบตั้งค่าต่าง
อืม
ๆ นะครับ
ก็คือ professional ก็คือใช้ได้
ใช่
มือสมัครเล่นก็ใช้ได้
นะฮะ แล้วก็ในส่วนของตัวนี้นะครับก็จะมีทั้งโหมดที่เป็น ถ่ายภาพนิ่งแล้วก็วิดีโอนะครับ อย่างตัวที่ใช้ถ่ายอยู่ตอนนี้นะครับ ก็เป็น ZV-1 เช่นเดียวกันนะฮะคุณจะเห็นภาพอย่างนี้ก็คือวิดีโอ
ใช่แล้ว ภาพเป็นไงสดใสมากเลยนะพี่โอ๊ต
ใช่ในจอนะฮะก็จะเป็นภาพสดใสมาก แล้วก็จะมีโหมดที่เขาแนะนำนะครับ นั่นก็คือเจ้าตัวนี้เลย C1 เนี่ย นะฮะเป็นรูปคนนี่ นี่จะกดปุ๊บ
ยังไงอะยังไง
ก็จะขึ้นนะฮะนี่ก็ขึ้นว่าเบลอฉากหลังนะฮะ
กดปุ๊บขึ้นปั๊บ
เดี๋ยวกดอีกทีหนึ่งเบลอฉากหลังสามารถยกเลิกสถานะเบลอได้โดยการกดปุ่มโหมดอันนี้เราใช้โหมดแบบเบลอฉากหลังครับ หน้าชัดหลังเบลอเห็นไหม
ถ้าพี่โอ๊ตเอามือออกแล้วมันจะโฟกัสที่อื่นไหม
นี่นะฮะ นี่ นะฮะนี่ว่าจะไปปรับโฟกัสข้างหลังแทน
อ่ะ
นี่อันนี้ข้างหน้ามือนะฮะมือก็จะชัดขึ้นมามือก็จะอวบๆบูมๆเลยนะฮะ
อ่ะเดี๋ยวลอง
<laughs> ลองเป็นวัตถุบ้าง
วัตถุที่หนึ่งอ่ะตอนนี้โฟกัสที่วัตถุไหม
นี่ ใช่โฟกัสที่วัตถุนี่อันนี้จะชัดมา
พี่โอ๊ตเอามือเข้ามา
นี่
เปิด เป็นไงจับตัวนี้จับไหม
อันนี้มันจะอาจจะใกล้กัน
อ่า
จะดูใกล้กันแต่ว่าข้างหลังเนี่ย ถ้าที่เห็นนะฮะเนี่ย
เห็นชัดเจนใช่ไหม
ตรงรั้วเนี่ยจะเป็นแบบเบลอๆไปเลย
อ๋อ
นะฮะ
ถ้าออกเอาออกเอ๊ะ
ออกปั๊บนี่ auto focus นี่ข้างหลังชัดทันทีแป๊บเดียวนะฮะไวมากเลย
ถือว่าเร็วมากนะถือว่าเร็วมากนะพี่โอ๊ต
อันนี้ส่วนก็จะมีโหมดจับหน้าบุคคลด้วยนะครับก็ อย่าง นี่เดี๋ยวลอง ยังไงจะให้เห็นดี อย่างนี้เนาะ
เห็นผมไหม
ใช่ไหม
เห็นผมไหมเมื่อกี้
อย่างนี้ อย่างนี้นะฮะเห็นหน้า ใช่ไหมจะมีโฟกัส หน้าหลัง
ใช่เห็นไหมตอนนี้คือจับหน้าพี่โอ๊ตอยู่นะหน้าชัดหลังเบอร์อยู่นะ
ใช่
อ่ะ
ก็ในส่วนของใครที่ชอบ vlog นะครับ
เขามีอะไรพี่โอ๊ต
มีตัวนี้นะฮะที่เป็นขาสำหรับ vlog นะครับ
การเสริมเขา
ใช่
ขา
ตัวนี้นะครับก็จะมีปุ่มในส่วนของนี่บันทึกวิดีโอนะฮะ
อืม
แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นถ่ายรูป
อืม
ตัวนี้จะเป็นแบบว่าซูมเข้าซูมออก
คือสามารถ control ได้ตรงนี้ใช่ไหมพี่โอ๊ต
ใช่ก็คือเราเสียบสายตัวนี้กับ ช่องด้านข้างนี่ครับนี่ เป็น HD multi นะฮะช่อง multi ปุ๊บเปิดออกมาปุ๊บนี่
อืม
แล้วก็ เดี๋ยวประกอบก่อนนะฮะ
อ่ะพี่โอ๊ตเราประกอบให้ดูหน่อย
นี่ประกอบขาตั้งเสร็จปุ๊บ เราก็เชื่อมตรงนี้ได้เลย
HDMI ป่ะหรือสายอะไร
เป็นสาย multi ครับเขาเรียกว่า multi
อ๋อโจ๊ะเข้าไป
ก็คือชาร์จแบตตรงนี้ได้แล้วก็ใช้ตรงนี้ได้ด้วย
เพื่อจะ control อันนี้ใช้นี้ control ตัวนี้แทน
ใช่ก็คือจับสมมติคนจะ vlog นะฮะ
อ่า
ก็อย่างนี้เลยเปิด คลิปออกมา อย่างนี้
ก็คือจอข้างหน้าเขาก็พับได้ด้วยอีกเฮ้ย
นี่ก็คือนี่อย่างนี้ได้เลย
ธรรมดานั่นน่ะ
นะฮะ แล้วก็กดอัดตรงนี้ปุ๊บ
โจ๊ะแจ๊ะ
หยุดตรงนี้ปุ๊บกดถ่ายรูปตรงนี้ปุ๊บ
ปั๊บ
อยากได้แบบแชะอย่างนี้ ตรงนี้ได้เลยนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้ก็บอกได้ว่าราคาของเขาก็ที่เปิดตัวมาก็ประมาณ 22,900 บาท
อือฮึ
นะครับก็ต้องเดี๋ยวดูว่าทาง Sentel ของเราเนี่ยจะจัดโปรโมชั่นอะไรเท่าไหร่นะครับก็เดี๋ยว
แน่ รอชมรอดู
ทิ้งท้ายกันไว้เดี๋ยวเข้าไปดูนะฮะ นี่ นะครับสำหรับคนที่สาย vlog นะฮะแนะนำเลยเจ้าตัวนี้เลยนะครับ
ตอนนี้ลมทะเลแรงมากเลยนะพี่โอ๊ต
เสียงเป็นไงบ้างฮะ อันนี้ก็เสียงที่มีลมนะฮะนี่ลมทะเลตีเข้าหน้าเลย
<laughs> ดูจากผมพี่โอ๊ตตรงนี้
ใช่ เจ้าตัวซับที่เป็นตัวน้องขาวนะฮะนี่ก็มันจะช่วยซับเสียงจากลมทะเลเข้ามานะครับ
ขนอุยอ๋อไม่ใช่
เดี๋ยวเราจะมาดูนะครับว่าภายในกล่องของเจ้า Sony ZV-1 เนี่ยนะครับมีอะไรให้มาบ้างนะครับเรามาเปิดดูรอบๆกล่องกันก่อนนะครับ นี่กล่องของเขานี่ นะฮะ ก็จะมีข้อมูลต่างๆนะครับ เดี๋ยวเรามาเปิดกันเลยนะฮะ จะเป็นสอบแบบนี้ อันแรกนะครับก็จะเป็นพวกเอกสารนะฮะ
มาเต็ม
นี่นะฮะ ของทุกภาษาเลยจีนเอ่ย อินเดียเอ่ยอะไรอย่างงี้ด้วยนะครับ พอเราเปิดเข้าไปปั๊บนี่ดึงทางนี้นะฮะ นี่ก็จะเจอเป็นกล้องของเรานะฮะ น้องนอนอยู่ข้างใน นะฮะ นี่เป็นตัวนี้นะฮะ แล้วก็จะมี ในส่วนของตัวนี้นะครับเป็นน้องขนฟูนะฮะให้มาตัวสำหรับซับเสียงนะครับ แล้วก็จะมีเป็นแบตเตอรี่นะฮะ ตัวนี้ให้มา1ก้อนนะครับ ของ Sony สายชาร์จนะครับแล้วก็สายถ่ายโอนข้อมูลนะฮะ นี่ทั้งหมดก็มีเท่านี้นะครับ เดี๋ยวผมจะประกอบนะฮะเจ้าตัว น้องขนฟูนะฮะให้ดูนะครับว่าประกอบยังไงนะฮะ ขั้นแรกเราก็เอาตรงนี้ออกมานะครับกดปึ๊บดันออกมา
สไลด์ออกปึ๊บ
นี่สไลด์ออกมาอันนี้เก็บไว้นะฮะอย่าให้หายนะครับแล้วก็ อันนี้นะฮะดูให้ดีนะฮะเขาจะเป็นสล็อตข้างๆแบบนี้
เดี๋ยวนะ
นี่
โอเค
แล้วก็ปึ๊บ วางให้ตรงก่อนนะครับ ปึ๊บแล้วก็ดันกรึ๊บ นี่แค่นี้เราก็จะได้ตัวซับเสียงที่ทำให้เสียงคุณภาพดีนะครับ
ตัดเสียงรบกวนได้ดี ครับ
ก็น้ำหนักตัวนี้อยู่จะประมาณ290กว่ากรัมนะฮะก็ไม่หนักมาก
2ขีด ไม่ถึงประมาณ2 ขีดเหรอ
ใช่ ใช่290กรัม
เบามากอะบอกเลย
ใช่เบานะฮะ
ก็ที่เขาเน้นย้ำมาหลายครั้งก็คือเหมาะสำหรับ vlog
ใช่ walk แล้วก็ถือเดินนะฮะด้วยอุป่กรณ์เสริมก็เราก็จะเป็นก้านที่
ใช อืม
ถือนะครับ
ครับ
สำหรับใครที่อยากจะได้ไว้เป็นเจ้าของอยากมีไว้ครอบครองนะครับ ก็สามารถเข้าไปสั่งซื้อได้ที่ www.sentelonline.com ของเรานะครับ แล้วก็ยังสามารถสั่งซื้อได้ที่ e-commerce นะครับ Shopee LAZADA นะครับ พิมพ์คำว่า sentel นะครับ ร้าน sentel ของเรานะครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมโอ๊ตจาก sentel นะครับ ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ วันนี้สวัสดีครับ สั่งซื้อสินค้าคลิกเลย www.sentelonline.com Sentel จัดส่งฟรี การันตีซอฟต์แวร์ 30 วัน